สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาทดสอบกีตาร์นะครับ ตัวนี้วันนี้เป็นกีตาร์ Legend นะครับ รุ่น LP Custom นะครับ เป็นสีดำนะฮะ คล้ายๆ Gibson นะฮะ Gibson LP Custom ที่ราคาแพงๆนะครับผม หัวก็คล้ายๆครับ ค่อนข้างเหมือนเลยมองไกลๆนะฮะ รูปลักษณ์ครับค่อนข้างเก่าครับ บอกว่าเก่ามาก ปิกอัพก็มีเริ่มสีลอกครับ ยองก็เริ่มสีลอกครับ body นี่ binding นี่เหลืองเลยครับ เหลืองนะฮะ รอยเพียบครับข้างหลัง เป็นรอยครับ นี่ก็จะเป็นรอยสีครับ แล้วก็เขาเอาอะไรอะเหมือนดินน้ำมันมาอุดไว้อะ ครับ ตัวนี้นะครับ ค่ะ คนที่ชอบไปแล้วนี่ คนชอบความวินเทจนะครับ ความวินเทจความเก่า การ relic ที่เป็นธรรมชาตินะครับ จัดเลยครับ คุ้มแน่นอนครับผมสำหรับตัวนี้ ไม้ครับ หนักมากครับ แต่ผมไม่แน่ใจเป็นไม้อะไร เป็นไม้แห้งนะครับ แห้งแล้วแห้งมากเลยทีเดียว คอตอกแบบเบาอ่อนนะครับผม ครับมาลองเสียงเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมเริ่มจากบายพาสนะครับ bypass pickup ตัว bridge เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ เสียงก็แบบ ค่อนข้างดีนะครับ มันส่วนตัวผมชอบเสียงประมาณนี้มากเลย มันมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่เหมือนทรง Les Paul <laughs> คือมันความรู้สึกมันไม่เหมือนทรง Les Paul คือเสียงมันจะแบบ กุ้งกริ้งมากครับ เสียงก็เนื้อเสียงมันไม่รู้จะอธิบายยังไงครับ เอาเอาไว้ว่าความชอบแล้วกัน ใครชอบก็จัดได้นะครับ เข้ามามาเข้าเอฟเฟกต์กันดีกว่า เอฟเฟกต์แรกครับเป็น เอฟเฟกต์ จำลองแอม Fender นะครับ ลองดูเลยครับผม ดังไปอะไรดูก่อนนะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับเสียง ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ ลองตีคอร์ดฝัดๆดูครับใช้ปิกอัพตัว บี อ่าผมต่อไปลองเป็นคอรัสนะฮะ เสียงคอรัสนะครับผมใช้ปิกอัพผสมเลยดีกว่าตัวนี้ ครับผมก็ประมาณนี้ครับต่อไปลองเป็นพวกเสียงแตกกันเลยดีกว่าครับเสียงแตก เสียงแตกก็ใช้เป็น Boss นะครับ Boss ดี เอส วัน เป็นจำลองใน Multi Effect นะครับผมเพราะ Multi Effect ผมใช้ของ Zoom ครับของ Zoom X จี วัน เอ็กซ์ โอ เอ็น นะครับอ่าเริ่มเลยนะครับ ดังครับดังดัง ครับก็ค่อนข้างมั่วนะครับ เพราะว่า <laughs> เล่นกีตาร์ไม่เก่งนะครับ ครับต่อไปจะเป็นเสียง overdrive นะครับผมก็จะมีความ แตก น้อยลงมาหน่อยนะครับ ครับผมครับสำหรับเสียงที่ test ไปครับก็เป็นเสียงที่ ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบเลย แต่ว่า ฝีมือผมดึงไม่ไม่ถึงครับสำหรับที่ท่านใดที่ สนใจนะครับรับไปดูแลก็ จัดการเลยครับผม ใครที่ชอบความวินเทจนะครับ ตัวนี้ตอบเป็นตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ครับผม สำหรับตัวนี้ครับก็ขายราคาไม่แพงมาก ไม่แพงครับประมาณ ไม่ถึง สี่พันครับผมขาย สามพันห้าร้อย หรือซ้ำไป ครับมารับครับวินเทจตัวนี้ชอบไปตั้งโชว์ที่บ้านหรือเอาไปแต่งดีๆนะครับใช้ได้เลย ปิกอัพนี่ผมว่าโอเคละ set up touching ใหม่ได้ทำให้การเล่นได้ง่ายมากขึ้นครับผม นะครับทิ้งท้ายผมจะลองเล่นฟังก์ชัน looper นะครับ ที่เป็นของเอฟเฟกต์ตัวนี้นะฮะ ก็จะลองมีจังหวะกลองในตัวด้วยนะ ผมก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับ การรับชมและรับฟังครับการรีวิวกีตาร์จากผมนะครับ ก็ เล่นไม่ดีก็อย่าเพิ่งว่านะครับ ก็พอดีว่าไม่ค่อยถนัดครับ ก็ ส่วน มาแนะนำให้ได้ยินเสียงสำหรับคนที่ เล่นเก่งๆนะครับ ท่านสามารถดึงความสามารถของพวกเขาออกมาได้อย่างเต็มที่แน่นอนครับ ผมก็ยินดีครับ ครับ สนใจถ้าใครสนใจตัวนี้ก็ทักมาได้เลยครับเฟซผม ครับส่งได้ทุกที่นะครับผมตัวนี้ แล้วก็ข้างหลังครับเพียบเดี๋ยวเราจะรีวิววันถัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ